สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินปูไข่ดองซีอิ๊วนะคะ ดองเองเลยค่ะ ก็ได้มาสดๆเลยนะคะ แล้วก็ดองไว้แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่มีที่วางนะคะ ก็เลยวางไว้ข้างๆค่ะ ชิมดูแล้วนะ อร่อยมาก น้ำดองไม่ได้ปรุงเองนะ ซื้อมา <laughs> ซื้อมาแบบสำเร็จรูปค่ะ นี่เลย อันนี้ เขาขายแบบโลละเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มนี่เผ็ดมากมิ้นก็เลยไม่กล้าใส่เยอะ อืม หวานมาก ขออภัยคนไม่กินดิบนะคะ ถ้าเป็นของทะเลมิ้นกินนะ หมายถึงว่าของดิบอะ ถ้าเป็นทะเลอะกิน อร่อย เทลงไปเลย อืม สะใจมาก อืม แซ่บมาก
หยุด อย่าขยับ อย่า อย่า
อืม
อยากกินอันนี้พี่ขออนุญาตครับ ได้ โอ้ยมันชอบคือ เธอมันชอบ คือ ทำไมมันแข็งโป๊กอ่ะ ใครเอาใช่ชอบสิ
ไปเอาเงินสิบบาทกับเหรียญหนึ่งบาท
อืม
แข็งมากนี่
ให้ตั้มเหรอเนี่ย
ใช่ก็พอให้เลย ว่า
อืม
หนึ่งร้อย
อุ้ยความจริงหกสิบขึ้นราคา
แต่ไปคือราคา
โอเค ให้ไอติ
ก็พอขอห้าสิบก็เลยหมั่นไส้
ก็จะขึ้นราคาให้ ขึ้นราคาแค่เก้าสิบพอ พี่ไม่เอาละแค่หนึ่งร้อย
อืม ดีใจนะได้อันนี้
ไม่ดีใจที่ตัวเองไม่บอกต้องถอดว่าจะเอาเงินแอบเอาเงินตั้งไปเลยตอนนั้นตอนนั้นร้อนเงินอยู่ใช่ไหม แล้วตัวแบบว่าให้ไปเอาผ้าไปฟังนานมากไปทำอะไร
ไปเทสลิ้น
ไปรี
อื้อหือทุเรียนแข็งมากแต่ยังอร่อย
เนี่ย นี่เหรอ รู้จักไหม ไม่รู้จักใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมเธอถึงรู้จักโฟคิงนะ
พี่รู้จักแต่โอเค
แต่โฟคิงมันอยู่ในกินกันนก
พี่อ่านไม่ออก
คือแม้เธอโรงเรียนเล่นเกมกินกันโฟคิงใช่ไหมมีโรงเรียนกันหนกใช่ไหมพอตัวเองเรียกตัวเองกันหนกใช่ไหม แล้วในคำอักษร โรงเรียนโรงเรียนอะไรเลย เออก็อยากที่ปรับไปทางโทรศัพท์โทรศัพท์ได้
อืม
ใช่แล้วมันมีโทรศัพท์นะต้องมี
การหนกหัวหลักเรียน
คนที่คาดการโทร นี้ แล้วเธอก็พูดไม่ดี โอ้เคยวางไว้เนี่ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ใส่ แสงงามคิดแต่
นี่แหละพูดตามพี่
ส่วนที่อร่อยที่สุดของปูก็คือตรงนี้
แม่น้ำเหมือนที่ดีเป็นอย่างนี้ครับ
ชอบมาก เป็นแผ่นๆแหละ พอเราดองเข้าที่นี่มันจะเป็นแบบเป็นแผ่นๆออกมาเลยค่ะ ดูดิ อืม ดู ดูความดูความสด เนี่ย บอกเลยฟินมาก ฝนตก เผ็ดมากน้ำจิ้ม ซื้อมาลูกเดียวเท่าไหร่รู้ไหมสามสิบเก้าบาท แพงมาก ลูกมันใหญ่ด้วยแหละ หวานกรอบ เมื่อก่อนนะมิ้นเป็นคนที่เคี้ยวแบบไม่ระวังเลยนะ คือเคี้ยวแบบพวกของแข็งอะ ทุกวันเนี้ย แข็งที่สุดของมิ้นก็คือผักนะ ผักเนี้ยก็คือยังเคี้ยวได้ปกติ แต่ว่า จริงๆหมอเขาก็ไม่ให้อันนี้นะเขาบอกว่า เวลาเราอายุมากขึ้นอะฟันเราเริ่มแบบ มันจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนเราแบบเด็กๆอะ มันจะร้าวง่ายอะไรเงี้ย มินก็เลยต้องรักษาเพราะว่า ไปรักษาหมอฟันแต่ละทีนะแพงมากค่าหมอแพงมากเลยนะคิดดูขนาดเราไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะเลยนะไปเกลาฟันก็โอ้โหหลายหมื่นแล้วอะ เกลาฟันก็คือแบบปกติเนี่ยเราขูดหินปูนธรรมดาข้างนอกไงเกลาฟันเนี่ย เหมือนเราขุดเข้าไปยันเหงือกเลยอะอืม มินก็เป็นคนที่มินน่ะเป็นคนที่ไม่เคยเลือดออกตามไรฟันหรือว่ามีปัญหาเรื่องปวดฟันอะไรเลยนะ อร่อยมาก โอเควันนี้มินก็ ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ